สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำคลิปการ เล่น mission ที่เป็นการ Joint Op ระหว่าง TSOG 616 นะครับ กับทางทีมของ 44 Dev Glue นะครับ มาให้ชมกัน โดย mission ในวันนี้นะครับ ชื่อว่า Operation Downpour นะครับ โดยทั้งหมดเป็นการจำลองเหตุการณ์สมมุติเพื่ออรรถรสในการเล่นเพียงเท่านั้นมิได้มีเจตนาพาดพิงบุคคลหรือหน่วยงานใด ขอให้ทุกคนรับชมเพื่อความบันเทิง Enjoy ครับผม โดยภารกิจในวันนี้นะครับจะเป็นการ ค้นหาตัวแล้วก็ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่สหประชาชาตินะครับชื่อว่าโจเซฟแคร็ก แล้วก็ หาตัว African warlord ที่ก่อการรัฐประหารในประเทศอิสลาดูลานะครับ ส่วนอีกหนึ่งภารกิจจะเป็นการตามหาตัวท่านทูตสหรัฐ แพทริกฟิลิป แล้วก็ลูกชายของเขานะครับ ในวันนี้จะมีทีม TSOG แล้วก็ DEVGRU 616 แล้วก็ตามด้วย Air Team ของทางเซิร์ฟ 44 นะครับผม โดยรายละเอียดภารกิจทั้งหมดจะมีดังนี้ครับ เมื่อเวลาตี 4:30 นาทีได้เกิดการรัฐประหารขึ้นในประเทศอิสลาดูลานำโดยอดีตผู้บัญชาการกองกำลังในพื้นที่ นายพลชวไนล่าวาสุกู ซึ่งต่อต้านการมีอยู่ของกองกำลังสหรัฐในอิสลาดูลา ทำให้สถานทูตสหรัฐถูกโจมตีโดยกองกำลังติดอาวุธที่นำโดยนายพลวาสุกู ส่งผลให้มีพลเรือนสหรัฐบางส่วนติดอยู่ในเมืองหลวงของอิสลาดูลารวมไปถึงท่านทูตแพทริกและลูกชาย ต่อมาหน่วยงานไม่ประสงค์ออกนามได้แจ้งเข้ามาว่ามีเจ้าหน้าที่สหประชาชาติสัญชาติอเมริกานามว่าโจเซฟแพรกได้ถูกควบคุมตัวไว้ในเมืองหลวงเช่นกัน
แล้วก็มันจะมี เขาจะให้เรียกฮอมารับอ่ะแล้วก็ถ้าฮอลงไม่ได้เขาจะให้เรา ไปที่ UN ข้างล่างครับล่างสุดของ AO อ่ะ
อ๋อฮะ
ใช่
User joined your channel.
แต่อีกทีมหนึ่งคือหา ไอ้นี่ปะ
พร้อมแล้ว
หัวหน้ากองกำลังมันจะอยู่ในวงสีส้มอะครับ
อ๋อ
ไม่ต้องบ้องก็ได้มั้งพี่โยศ
เราจะพาคุณไปเปื่อย
มีสี่ภารกิจใช่ไหมทั้งหมด
ได้
ใช่ครับ มีสองครับฆ่าสังหารหัวหน้ากองกำลังกับช่วยเหลือตัวประกันสองจุด ตัวประกัน
รวม object อ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค air support เรามีอะไรบ้าง
ยกเว้นเจ็ตครับทุกอย่าง ยกเว้นเจ็ต
Reaper
Apache HM AA ในพื้นที่เขาว่าไงบ้าง
AA ไม่มีครับ
เช็คแล้วใช่ไหมชัวร์นะ
หนักสุดใช่ครับหนักสุดที่เขาบอกคือ50 cal กับดุสกา
รอสักครู่นะ
กลุ่มกบฏในแอฟริกานี่เนาะ
ใช่ครับอาวุธหนักสุด
อะไรเยอะ
แล้วคอมขออนุญาตครับ
RPG
ไงครับเขาบอกว่ามีอะไร
ไม่ใช่ว่ามีแบบ BMP
อ๋อ ตอนนี้ command ให้ใช้สูงสุดคือ Little Bird ครับเป็น Killer X
ส่วน
ที่เข้าพื้นที่ได้ Apache ไม่ได้ครับ เขาบอกว่าพื้นที่เมือง เอาปืน30 มิลเข้าไปยิงไม่ได้
เข้าแล้ว
อะไรครับ
แล้วก็พื้นที่ UN ใช่ครับ แล้วก็พื้นที่ของ UN ตรงขวาล่างเขาบอกว่าต้องรับคำสั่งจากสภาคองเกรสก่อนถึงจะเข้าไปได้ ตอนนี้ยังไม่ได้รับคำสั่งเลย
ก็คือไม่ได้ไม่น่าได้
ไม่ได้ครับคิดว่าไม่ได้
โอเค
อ๋อ ก็คือเราไม่สามารถเข้าไปใน airbase นี้ได้ใช่ไหม
ใช่ครับไม่เขาบอกว่าแค่พื้นที่ของ UN ครับ ไม่รู้ทางขวานี่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ command ยังไม่ได้แจ้ง
คือเราเข้าได้แต่บินเข้าไปไม่ได้เหรอหรือยังไง
น่าจะบินเข้าไปไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ
ท้ายที่สุดแล้วก็ได้ข้อสรุปว่าเรามีการสนับสนุนทางอากาศแค่ Little Bird ติดปืนเท่านั้น เนื่องจากกระสุนของอากาศยานชนิดอื่นอาจทำความเสียหายให้กับตัวอาคารบ้านเรือน และเสี่ยงที่จะเป็นอันตรายต่อพลเรือนในพื้นที่ ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่เข้าใจได้ครับ ในตอนแรกพวกเราตัดสินใจที่จะใช้รถเข้าพื้นที่ เนื่องจากพื้นที่ภารกิจมีขนาดกว้าง และอาจจะต้องเตรียมยุทโธปกรณ์สำรองเข้าไปใช้ในพื้นที่ แต่ด้วยข้อจำกัดของเวลาทีมของผมจึงได้ขอเข้าพื้นที่ด้วยเฮลิคอปเตอร์เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านทูต ส่วนทาง TSOG นั้นจะออกเดินทางด้วยรถและตามมาช่วยสนับสนุนในภายหลัง
เดี๋ยวค่อยว่ากันไปช่วยทูตได้ทันกัน
พี่จะเข้าพื้นที่ก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องเข้าก่อนเพราะว่าทูตจะตายหาแล้ว
ทูตจะตายช่วยทูตก่อน ลูกทูตอะทูตทำใหม่ได้ <laughs> อาจจะใช้เวลาหน่อยแต่ไม่เป็นไร
พี่จะอยู่ในพื้นที่เลยป้าหรือว่าต้องรับออกด้วย
อยู่เดี๋ยวดูก่อนครับ
รอ all the time handsome all the time
แล้วคนหล่อเท่คนนี้ก็เป็นใครวะเนี่ยเขาใส่ชีมักปิดหน้าปิดตาเนี่ยร้อนชิบหายแอฟริกาจมูกยังไม่เห็นเลย โอเค 6-1
อันนี้เขารีบจริงไหมครับเนี่ย
จริง
รีบ
ไปเลยพี่61พี่ขึ้นเลยพี่
เหมือนฮอเขาใจเย็นมากเลย
เดี๋ยวค่อยไปเร่ง108เนาะ108 radio check ครับ
On board on board
กี้เช็คไปหนึ่งทีแล้วไม่มีใครตอบ
LC เป็น Lima Zulu Golf 1นะครับ ขอเร่งด่วนเลยครับพอดี HPT ทางบริการเหลือ2คนแล้วขอเร่งด่วนเลย
มาถึงตรงนี้ผมเพิ่งจะทราบเมื่อตอนตัดคลิปว่าวิดีโอที่ผมอัดเอาไว้ มันเก็บภาพมาไม่เต็มจอครับ ต้องขออภัยจริงๆครับ เนื่องด้วยปัญหาทางเทคนิคทำให้ผมไม่สามารถที่จะทำอะไรกับมันได้เลย
ลิซิงลิซิงลิซิง
โอ้โหเต็มดาดฟ้าเลย ตายว่ากูตาย
Thank you ครับนักบิน โดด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 
ถึงแล้วครับ
จุดเทียมาก
ใครเป็นอะไรไหมนะเห็นลอยไปเป็นลูกเลย พี่เป้ให้บีตรงไหนพี่
เอานักบินให้รอด
มีรูกำแพง
โอเค
RPG ไม่ทันไรก็โดนชุดใหญ่เลยครับ เนื่องจากพื้นที่ค่อนข้างที่จะฮอตอย่างมาก แต่โชคยังดีที่ฮอไม่ได้ระเบิด และเราต้องรีบแข่งกับเวลาเพื่อเข้าช่วยเหลือท่านทูตให้ปลอดภัยให้เร็วที่สุด
พี่ฮอผมที่ฮอที่ผมไม่เห็นมีใครพี่
มันหูดับเหรอ
นักบินมีกี่คนน่ะ
คนเดียวคนเดียวครับคนเดียว
นักบินอยู่นี่นักบินมีคนเดียว
โอเคครับ
มี10 วิ
ถอยถอยหน่อยนักบิน ไว้ครับ
พี่ยศพี่ยศถอยมา
ด่านฟ้าระวังด่านฟ้า
กำแพงซ้ายลง
เห็นท่านทูตจากหน้าต่างแล้ว
กำแพงซ้ายลงหน้าระวังครับ
มี man down หนึ่งครับ
ขอชื่อหน่อย
ไม่รู้เหมือนกันครับที่โล่ง
ยศยศ
โอเคพี่ตื่น
โอเค
แม่งเอ้ยนัดเดียวจริงๆ
พี่นุ้ยไม่เห็นทางขวามือจริงๆเหรอ
ยิงไปแล้วตัวหนึ่งขวาเหรอ
ขวาใกล้เลย
ไม่เห็นอะ
อะไรวะนะเกือบโดนนะลูกซองนะ
ข้างในเยอะเลย
นี่ไหนวะโอเคเอานี้อ่ะที่ระวังข้างใน
ค่อยๆเข้านะ บ้านนี้เล่นกันตั้งกี่รอบแล้ว
ได้ยินไหมครับ7-4จากไวครับ
เป้ขวาตรงปืนโผล่บังเกอร์
อยู่ในตึกครับ
ระวังชั้นบนนะ ฟิล์ม
แจ๋ว ไม่น่ารอด
ผมตามหลังอยู่นะผมตามหลังอยู่นะ
Reload reload
ให้ปืนฟิล์มแก๊กแก๊ก
ออกออกออกไปหน่อยออกเลย ตัวไกลสุดเลยบนหลังคา
ทำไมเพิ่งได้ตัวบอกให้เอาลงมาตั้งนานแล้ว
บริการเขาขวางตรง TPT พอดีพี่
แล้วตอนนี้อยู่ไหนกัน
กำลังลงเลยพี่
ผมไปเซ็ตระเบิดไอ้อีกลำนะ
โอเครับทราบ เราได้ทำการช่วยเหลือและส่งตัวท่านทูตออกนอกพื้นที่พร้อมกับบอดี้การ์ดและนักบินที่เครื่องตกในตอนแรกเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปจะเป็นการเข้าช่วยเหลือในส่วนของลูกชายท่านทูตหรือแพทริกจูเนียร์ครับ
เดี๋ยว support ให้เขา SC1 SC2 พวกนั้นแหละ
เดี๋ยวไม่รู้โรงพยาบาลจะบังเปล่าเดี๋ยวจะ move เรื่อยๆจากทาง hostage อะไปทางตึกโรงพยาบาล
ถ้าที่ได้ถ้า support ไม่ได้เดี๋ยวขับรถเข้าไป regroup
มีเจ้าหน้าที่ UN ที่ต้องไปช่วยกับลูกท่านทูต ผมก็เจอเพราะว่ามันไม่ถือปืนแต่ไม่ข้างหลังไม่มี RPG ผมก็ยิงแต่ RPG นี่พี่เอาไว้ยิง
ไม่ใช่
คอนแทคสลัมสังกะสี
เจอตึกโรงเรียน
อ้าว พี่เป้ล่วงเหรอ ใครได้กลับไปดูพี่เป้นะ
ไม่อยู่คนเดียว
เป้ขึ้นไป support ข้างบนนะ
support คนเดียว support ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวกลับไปดู พี่กลับขึ้นไปดูเป้นะ
เข้า
เยอะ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 
ค่อยๆเด้อแฟดใช้ด้วย
แฟดเอา
สวยพี่
เห็นตัวเป้แล้ว เป้ตื่นแล้ว
เจอเมื่อกี้
แค่ขึ้นบันไดก็โดนละ น่าจะตัวนี้แหละแปะๆนี่แหละ ไหนวะ จะเอ๋กูเจอแล้ว โอเคเป้ยิงไป
พี่น้อยตื่นยังครับ
มี50ไหมเหรอพี่ไม่รู้จากไหนวะ
เป็น MG ครับดาวละ
โอเค อุ้ยไหนยิงมาวะนะ
เจอทางขวาผมหาไม่เจอ
เนี่ยมันยิงกดเราอยู่อะพี่ไม่รู้อยู่ตรงไหนวะ
มันยิงกดผมพี่ไม่ได้ยิงกดผมพี่
support ไม่ได้นะเปลี่ยนมุมอยู่
เจอป่ะพี่แฟง
เจอตัวหนึ่งแต่ไม่ใช่อ่ะไม่น่าใช่ยิงล่วงไปละ
ซ้ายไม่เห็น
ใครดาวอ่ะ
พี่ดาว
ตอนที่ยิงตายแล้วครับ
ได้ป่ะพี่แฟง
ได้ละตัวที่เคาะเราอ่ะ
เจอ
ล่วงไปละ
ไม่ค่อยนะ
มีตัวในบ้านนั่นว่าแล้วไง
ทีสองเขาจะเริ่มเข้าตอนไหน
ฟิตแคลตาย
เขาเพิ่งเข้ากันใช่ไหมพ่อ
กูยังไม่เห็นเขาเข้าเลย
ฟิตแคลตายตัวไกลสุดแล้วก็มีเอเคด้วย
เห็นเพิ่งขึ้นรถกัน
บอดโคตรแม่น
ใช้แบงบ่อยๆใช้แบบไม่ต้องประหยัดไม่ต้องเสียดาย
แบบแบงใช้ไปเลยนะเหมือนพี่แบงบอก
อ๋ออยู่ในกำแพง ขวามือพี่แฟง
เอ้าหลุดอีกแล้ว
ขวาล่วง
อะไรวะ
ขวามือเลยพี่แฟง
เข้าขวามาพิมพ์อยู่นะครับประตูหน้า
โอ้ตัวนั้นเหรอ <laughs> พี่นึกว่าตัวใต้บันได
ตัวใต้บันไดดาวครับ
โอเค
อามาสามแมสเอ็กไซเต็ดอินอะ เรซันแมนเนอร์
โอเค
ทำไมกูขี่ไม่ได้อ่ะ ขี่ดิโหล เอ้า
ยิงได้ปะ
เหี้ย
หน้าห้องน่าจะเข้าไม่ได้มั้ง
ถ้าห้องมันเข้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเจอน่าจะลูกท่านทูตละเสื้อเหลืองผ้าปิดตา
โอเค
อยู่ไหนอะ
อยู่ชั้น2ห้องซ้ายสุดครับ
จะอีแบกออกยังไงโอเค
ไม่ทีมไว้
เราจะได้ไม่ต้อง
ขอต้องเอารถมารับอะทั้งนั้นอะ
จะจูเนียร์ครับ
จูหนีแม่งตัว
เออนะลูกเขา <coughs> เคยดูวงคำเหล่าวะ
อ่า
คุณปู่ครับพูดถึงขี้แล้วหิวข้าว
บอกเขาบอกให้เราถอนได้เลย
RPG
แม่นจังวะพี่แฟง
ฮะ
บอทมันแม่นจังวะ
เออแม่นแม่งพีคด้วย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจในส่วนของทีม DEVGRU ซึ่งก็ได้ทำการเข้าช่วยเหลือท่านทูตและลูกชายออกจากพื้นที่ได้อย่างปลอดภัย ต้องขออภัยอีกครั้งสำหรับปัญหาในเรื่องของภาพที่ไม่เต็มจอและอาจจะทำให้ดูยากไปบ้าง หากท่านใดมีข้อเสนอแนะสามารถติชม หรือเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ หากชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ Subscribe เพื่อติดตามผลงานต่อๆไปที่กำลังจะมาถึง สัญญาว่าจะกลับไปปรับปรุงแก้ไขให้ดี แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับเบบี